เข้าสู่นะครับสิบห้าวันเรียบร้อยนะครับสิบห้าวันติดนะครับยาวๆเลยนะครับกับแนวทางนะครับทรรศนะฟุตบอลนะครับที่จัดให้นะครับสำหรับตัวหน้าช่องครับเมื่อวานนี้นะครับใครที่ติดตามผมอยู่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเป็นทางด้านโคลัมเบียดิวิชั่นหนึ่งครับทีมอย่างทางด้านราอิคูดักนะครับก็เอาชนะท่านจากโควาเลสไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับเป็นไงครับบอลไม่เคยชนะครับสิบเกมติดนะครับเมื่อวานนี้ชนะนัดแรกนะครับในบ้านตัวเองด้วยนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับรวมถึงทางด้าน เอฟ ซี หน้าช่องนะครับที่ติดตามมาอย่างยาวนานนะครับสิบห้าวันติดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับจะเป็นการนับวันที่สิบหกนะครับต่อเนื่องนะครับกับแนวทางหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับประจำวันนั่นเองนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากวนเข้าแก๊งครับมาในกลุ่มครอบครัวชมรมฟุตบอลของเราก็อย่าลืมครับผมแอปเขียวมาได้ที่ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวครับมี แอส ไซน์ หน้าครับอย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับมาเป็นสมาชิกในชมรมนะครับคนรักฟุตบอลด้วยกันนะครับส่วนแนวทางหนึ่งคู่หนึ่งสนามจะเป็นคู่ไหนครับไปติดตามชมได้เลยนะครับแนวทางของผมครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามที่น่าลงทุนนะครับก็จัดให้เลยครับวันนี้ครับยิบยกไปทางด้านศึกฟุตบอลของทางด้านลีกของเบลเกเรียนะครับเป็นรายการ First Professional Football League นะครับเป็นทางด้าน เชโนมอวาน่านะครับทีมอันดับสองของตารางครับลงเตะพบทางด้านโบเตฟเปรดิฟนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับคู่นี้ลงเตะในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเวลาบ้านเรานะครับมาดูผลงานกันก่อนเลยครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับสิบเกมที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยครับกดชนะถึงเจ็ดเกมนะครับแล้วก็เสมอสามเกมนะครับโดยที่ชนะเลดออสครับไปอย่างต่อเนื่องครับเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับโดยแมตช์ที่แล้วนี่บุกไปเยือนทางด้าน ซี เอส เค หนึ่งเก้าสี่แปดครับโซเฟียนะครับก็เสมอมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับมาดูฝั่งของทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านโบสเตฟพลอดิฟนะครับต้องบอกว่านะครับอาการไม่ค่อยดีนะครับสิบเกมให้หลังครับแพ้ไปถึงห้าเกมนะครับแล้วก็ชนะสองเกมเท่านั้นนะครับเสมอสามนะครับโดยที่นัดที่แล้วนะครับเล่นในบ้านแท้ๆครับแพ้กับทางด้าน ซี เอส เค โซเฟียไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับผลงานการเจอกันครับย้อนหลังครับสิบเกมที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าทางด้านเชโนมอร์วาน่านะครับที่ทำดีกว่าทางด้านโปรเตฟฟลอริฟพอสมควรเลยนะครับเก็บชนะไปถึงห้าเกมนะครับเสมอสองแพ้แค่สามเกมเท่านั้นนะครับโดยในแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในถิ่นของทางด้านเชโนโมวาน่านะครับก็แพ้ให้กับทางด้านโปรเตฟพลอริฟไปที่หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะครับมาพูดถึงเรื่องเรทราคาครับวันนี้ครับเป็นทางด้านเชโนมอวาน่านะครับที่ต่อทางด้านโปรเตฟฟลอริฟไปที่ครึ่งคุบลูกนะครับก็ เป็นเรทราคาที่น่าเข้าหาพอสมควรนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าบ้านนะครับฟอร์มช่วงนี้กำลังดูดีเลยนะครับแล้วก็ไปถึงรองจ่าฝูงในลีกของ เบลเกเรียนะครับ วันนี้ครับไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ฟันธงไปที่เจ้าบ้านครับเชโนมอวาน่านะครับจะพิชิตทางด้านโปรเตฟฟลอริครับเก็บสามแต้มในบ้านได้สำเร็จครับมาลุ้นว่าจะกินเม็ดหนึ่งหรือว่าสองเม็ดนั่นเองนะครับกินครึ่งหรือกินเต็มนะครับส่วนแนวทางนะครับเพิ่มเติมนะครับใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับปรึกษานะครับผมได้ที่ในชมรมในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลนะครับก็แอปเขียนมาที่ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวครับมีแอสไซน์หน้าครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับเจอกันใหม่นะครับในวันต่อๆไปครับขอบคุณครับ